ยืนบ่ทันได้ขานบ่ทันได้เป็น เฮ็ดย่างแล้ว ขาเพิ่นน่ะตึมตึมตึมนะ ยืนบ่ทันได้เป็น ขาน
เอาไปไป เอาไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมาน้อยตัวเนี่ย พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ เฮ้ย ยืนบ่ได้แข็ง นั่นละ ยืนบ่ได้แข็ง ขานบ่เป็น เฮ็ดย่างแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตีนเพิ่นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย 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 หมาเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยืนบ่ได้ ยืนบ่ได้ ขานบ่ได้เป็น เฮ็ดย่างแล้ว พุ้นน่ะ ตีนเพิ่นน่ะ พุ้นน่ะ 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 หมาเอ้ย หมาตัวเนี่ย หมาตัวเนี่ย เออ เออ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออย่างตึมตึมมา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ น้ำลายเย้ย พุ้นน่ะ เฮ้ย หมาน้อยตัวเนี่ย หมาน้อยพ่อไอ้ตัวเนี่ย หมาน้อยตัวเนี่ย ยืนบ่ได้ ยืนบ่ได้เป็น ยืนนะ ยืนบ่แข็ง ขานบ่เป็น เฮ็ดย่างแล้ว พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น เลีย สิเลียเอาดี สิเลียเลยดี สิเลียเอาดี สิเลียเอาดี สิเลียเลยบ่ ขานบ่ได้เป็น ยืนบ่ได้แข็งอยู่ เออ เออย่างแล้ว เว้ย เว้ย เออ เออ เอาคัก แม่ผู้ดีมันแม่นมา เออ เออ แฮงอีหลีเลย แฮงคัก หมาน้อยตัวเนี่ย หมาน้อยตัวเนี่ย เฮ้ย หมาน้อยตัวเนี่ย แฮงคักเด้อ
ยันดังอุกเลาะเมียงออกบ่
บ่ เล่นให้เมื่อยแล้วก็นอน ได้ยินบ่ หมาเอ้ย หมาน้อย
อีหยังติดหัวบ่
บ่
ไปกินก่อน